สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Maprang Noi รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางจะมารีวิวเต้นเต้นเต้นปากกาของโยย่านะคะ ซึ่งเป็นปากกา Multi6 นะคะ ก็คือ six ที่แปลว่า 6 นั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด 6 อย่างในแท่งเดียวนะคะ มันมีอะไรบ้าง จะมีสีนะคะ เป็นปากกาสีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีดินสอ 1 นะคะ แล้วก็ข้างบนนี่เป็นยางลบด้วยนะ ดีงามมากๆเลยนะคะ 1 ด้ามแบบมีครบมากๆนะคะ ตัวด้ามนะคะ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ มีความพาสเทลมากๆนะคะ สีชมพูหวานๆ สีม่วงเก๋ๆ แล้วก็สีเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ ก็จะมีสีอะไรบ้าง ปากกานะคะ จะมีสีเขียวนะคะ สีม่วงนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีดำนะคะ โอเค เดี๋ยวปางจะมาสวอชสีนะคะ แล้วก็ลองเขียนดูว่าเส้นมันโอเคไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอเคค่ะ มะปรางเลือกสีชมพูนะคะ เริ่มต้นที่สีแรกนะคะ สีเขียวค่ะ ปากกาก็ครบแล้วนะคะ 5 สีนะคะ จะมีสีเขียว สีม่วง สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะคะ ซึ่งถือว่าเวลาเขียนถือว่าลื่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นลูกลื่นขนาด 0.5 ที่แบบว่ากำลังดีมากๆเลย โอเค ถือว่าคุณภาพผ่านนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ตัวดินสอนะคะ ดินสอคืออยู่ตรงกลางตรงนี้เลย แล้วเวลาเรากดใช่ไหมคะ มันก็ต้องกดอีกทีหนึ่งกึกกึกเพื่อให้ไส้ดินสอออกมาแบบนี้ ไส้ดินสอออกมาแล้วนะคะ เราก็สามารถเขียนได้เลย ดินสอก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ข้างบนนี่เป็นยางลบ เรามาดูคุณภาพยางลบกันดีกว่าว่าลบได้ดีไหม ยางลบก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่แบบนี้ อุ้ย <laughs> โอเคค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ สีสวยแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยตัวนี้ ราคาแท่งละ 45 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของมะปรางนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มะปรางด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้มะปรางนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมะปรางนะคะ